ประเพณีเฮงวลีทาง คุณแม่เส่ย แซ่เตียว ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2479 ที่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลมดแดง ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อกัน คุณแม่เล็ก แซ่เตียว และท่านมีพี่น้องรวมสี่ท่านด้วยกัน ท่านที่หนึ่ง นางสาวชุ้น แซ่เตียว ท่านเสียชีวิตแล้ว ท่านที่สอง นางสาวเส่ย แซ่เตียว ผู้วายชนม์ ท่านที่สาม นางสาวเป้า แซ่เตียว ท่านเสียชีวิตแล้ว และท่านที่สี่ นางสาวเอี้ยงเสาะ แซ่เตียว ท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งท่านมีบุตรชายและเป็นหลานรักของคุณป้าจำนวนสองคนด้วยกันคือ นายธนกิจ ธาดาวิริยกุล และนายวิทยา ธาดาวิริยกุล คุณแม่เส่ยท่านมีอาการป่วย และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีประจันต์ เมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2567 คณะแพทย์ได้ให้การรักษาตามอาการ จนถึงวันพุธที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา 53 นาที ท่านก็ได้จากพวกเราและญาติมิตรไปอย่างไม่มีกำหนด รวมสิริอายุท่านได้ 89 ปี และเพื่อโอกาสนี้เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ ด้วยกายกรรมหรือมโนกรรมอันใด ที่เราท่านทั้งหลายได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อคุณแม่เส่ย แซ่เตียว หรือที่คุณแม่เส่ย แซ่เตียว ได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อเราท่านทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายนั้นเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ